สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาลุ้นติดตามนะคะ
มีกระดามชั้นมวยหนู
ติดตามการ
มีกระดามทุกชั้นหนู
ดึงโตงนะคะ
เดี๋ยวจองจองเชิญเชิญเชิญ
ดูทีมดึงนะคะ
จองเชิญรายเพียงเพียง เออเพียง
เอาดึงดึงฮึบฮึบ ดูจากคนดึงนะคะ โอ้
เกิดนะตัวนี้มันจะ
<laughs> ลุ้นมากลุ้นมากการดึงปลาวันนี้ <laughs>
เตียน
เราไม่รู้ว่าปลาจะได้เยอะไหม แต่คนดึงน่ะมันแน่นอน ลุ้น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 ว่าจะได้ปลาไหมเนาะ จะได้ขนาดไหนนะ
เอออันชาสันไฟ
โอ้ พอได้พอได้ พอได้กินอยู่ค่ะ พี่น้อง ว้าวมาก ว้าวมาก ความสุขของการอยู่ แบบธรรมชาติแบบนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ คือใน น้ำมีปลา ในนามีข้าว เห็นไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ การรวมญาติ การเจอกัน มีตติ้งกันแบบว่าเป็น เป็นโอกาสที่หายากมากนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆเนาะกับการรวมตัวกัน <laughs> โอ้โห เทปลาทิ้งด้วยนะคะ
โอ้ ไอ้เนี่ยมันมาเอาบนมัดเลยมือเอาลูก
โอ้ ความสุขของคุณได้ปลานะคะ ได้ปลาไม่ได้เยอะมากเท่าจำนวนคน แต่ว่าความสุขเยอะแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่
โดลาไปด้วยหนู
เนี่ยค่ะผลงานของรอบนี้
หนูไปตามช่วยกันเนี่ย
พอได้กินนะคะ ไปแล้ว ค่ะ บรรยากาศ รอบๆ อธิบายด้วยความสุขแบบธรรมชาติบ้านเราเนาะ ไม่ต้องมีมาก แต่ก็อยู่ได้แบบมีความสุขนะคะ อยู่ที่ความพึงพอใจ วิถีพอเพียงที่แบบว่า อธิบายด้วยคำพูดทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่าเราก็รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นๆเนาะ ใครที่เคยผ่านณจุดตรงนี้เคยหาปลาหาปูกินแถวท้องนา มันเป็นความสุขที่เกินบรรยายเนาะ ธรรมชาติเยียวยา สุขจริงๆค่ะ ไม่มีคำพูดใดๆก็สุขแล้ว กับการนั่ง เล่นๆแถวทุ่งนานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็สวัสดีค่ะ